ในคลิปนี้ผมก็จะขอเล่นอะไรสนุกๆหน่อยนะครับ ก็คือผมไปกดตู้ collab นะครับ Shangri-La Frontier มานะ เหมาตู้ไปเลยนะครับสำหรับ หมื่น โล หนึ่งล้านเพชรนะ เมื่อรวมกับการกดเพชรอีก หก ชั้นนะครับใน part Challenger ของ Shangri-La Frontier เนี่ย ผมก็ได้เจ้า สาม ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ซาลาคุ หก ดาว โออิคัสโซ ห้า ดาว แล้วก็อาร์เธอร์ปิซิกอนนะครับ ห้า ดาวเช่นกัน อัพเลเวล เจ็ดสิบ ทั้ง สาม ตัวนะครับ และอาจลูกเต๋าเต็มนะครับสำหรับเจ้าซาลาคุเป็น damage critical ล้วน ประดับแม่นกับ damage critical อาร์เธอร์เป็นซิกอนนะครับ ตัวลูกเต๋าจะเป็นอัตราคีสามเม็ดแล้วก็ damage critical สองเม็ด ประดับแม่นกับ damage critical เต็มนะครับ และโออิคัสโซนะที่ลูกเต๋าอัตรา critical สามเม็ดแล้วก็ damage critical สองเม็ดเช่นกัน กับประดับแม่นแล้วก็ damage critical เต็มนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการ test นะในโหมดฝันร้าย โดยแทนเข้าไปในตำแหน่งของตัว buff โจมตีนะครับอย่างเจ้าเคียว ตำแหน่ง buff damage critical อย่างเจ้าชองมายอง แล้วก็ตำแหน่ง buff อัตรา critical นะครับอย่างเจ้าวาเนสซ่า อย่างไรก็ตามนี่เป็นแค่การ test ให้ดูนะครับในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดคุณมีตัว buff โจมตีนะครับไม่ว่าจะเป็นคิมดกจ้าเคียวในระดับดาวที่สูงอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ เช่นเดียวกันชองมายองนะครับดาวสูงก็ไม่ต้องเปลี่ยน แล้วก็วาเนซ่าไปรอเก็บ rerun ในอนาคตนะครับ ผมแค่มา test ให้คุณดูนะว่า damage ของตัว collab ชุดเนี้ยสำหรับผู้เล่นเก่านะครับที่มี codex แน่นๆเนี่ยสามารถเล่นได้ไหม ผมขอ test damage เป็น สาม ตัวรวมกันไปเลยนะครับ เพราะว่ามันมี combo กันด้วย ก็เซตแรกก็จะเป็นเซต collab นะครับ สาม ตัวนี้นะ โดยในรอบนี้นะครับบอสจะไม่มีผลของ Final Damage เนื่องจากเป็นรอบติดพิษแล้วก็ สาม ตัวนี้ไม่มีใครจ่ายพิษได้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ สาม ตัวนี้ขอ test ทั้งหมด สาม รอบ รอบที่หนึ่ง ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้าน รอบที่สอง ห้าร้อยเก้าสิบ ล้าน และรอบสุดท้ายนะครับเป็น ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน เฉลี่ยประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านนะ เซตที่สองจะเป็นเคียว ชองมายอง แล้วก็วาเนสซ่านะครับ แต่แน่นอนว่าวาเนสซ่านะครับผมไม่ได้กดดาวไว้เยอะนะหนึ่งดาวก็ damage อาจจะน้อยลงหน่อย สำหรับเซตเก่าของผมนะครับจะทำ damage ได้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ถ้าวาเนสซ่าดาวสูงกว่านี้สัก สาม ดาวถึง ห้า ดาวก็น่าจะทำ damage ได้ค่อนข้างทวีคูณนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วผมจะบอกว่าในการ test เนี้ยเป็นแค่การ test ให้ดูนะครับคร่าวๆ ไม่ได้ระบุว่าใครเก่งกว่าใครแต่อย่างใดนะครับ แต่จะบอกว่ามันพอจะเล่นได้อยู่สำหรับเซต collab นะครับในช่วง end game ทีนี้จะมาลองสนามจริงกันเลยนะครับ ก็เป็นทีม All Star นะประกอบไปด้วยริโป้นะครับ คาม่า เซอิน เคียว ชองมายองนะครับ วาเนสซ่า คาย ไม เมเดียนะครับ ซุนหงอคง แทโอ แล้วก็ยอนทีนะ โอเค มาดูเซตเก่ากันก่อนนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ stage ฝันร้ายชั้นที่ สิบแปด นะครับ ในฝันร้ายหลักๆเราจะได้ตัวค่าพลังมาจากตัวที่เป็น buff นะ แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันไม่มี artifact ช่วยแล้ว ก็ต้องใช้ค่าพลังเพียวๆนะครับในการผ่าน รอบแรกนะครับ เต่าดำสำหรับเซตเดิม และขอเปลี่ยนนะครับเจ้าเคียวเป็น อาเธอร์เป็นซิลกอนนะครับ ชมยองเป็นโออิคัสโซ แล้วก็ไวเนซ่านะครับ เปลี่ยนเป็นซันลาคุ สำหรับชั้นที่ สิบเก้า นะครับ ก็ยังค่อนข้างชิล สำหรับชั้นที่ ยี่สิบ นะครับ ขอเปลี่ยนสลับมาเป็นทีมเดิม ที่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ใช่อะไรเพื่อจะให้ดูนะครับว่าแบบมันไม่ใช่เพราะชั้นนะ แบบชั้นน้อยชั้นมาก เราเลยสลับกันไปอย่างละชั้นนะครับ ให้ดูความแตกต่างว่ามันมีผลมากแค่ไหนนะครับสำหรับรูปแบบเก่ากับรูปแบบใหม่ สำหรับชั้น ยี่สิบ ก็เริ่มตึงเล็กน้อยนะครับ และรอบสุดท้ายนะครับสำหรับทีมคอลเลกครั้งหนึ่ง ซาราคุอาเธอร์เป็นซิลกอน แล้วก็โออิคัสโซ สำหรับชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด ก็เริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆนะครับตามระดับชั้น สุดท้ายก็ต้องไปออฟไลน์นะครับ เพื่อเก็บเจ้าเศษเสี้ยวแห่งฝันร้ายนะ มาเป็น buff เพิ่มเติม โดยแนวคิดแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วผมมองว่า การเคลียร์ stage ในฝันร้ายเนี่ยตัว buff ค่อนข้างจะมีผลมากกว่านะ ฉะนั้นใครเข้ามาก่อนเก็บตัวที่เป็นเศษเสี้ยวฝันร้ายได้มากกว่าก็น่าจะลุยได้ชั้นสูงๆมากกว่านั่นเอง ก็เป็นการทดสอบขำๆนะครับ ไม่ต้องนำไปใช้จริงนะครับ สุดท้ายแล้วอ่ะการใช้ตัวที่เป็น meta ที่มันโหดที่สุดของแต่ละช่วงอ่ะมันก็ดีกว่าถ้าเกิดคุณมีงบเพียงพอนะครับ แต่เนื่องจาก collab นี้ผมค่อนข้างอวยนะครับ ก็เลยจัดเต็มทั้งสามตัว สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ